อนุโมทนาบุญค่ะทุกคน แท็กบ้างไม่แท็กบ้างนะคะ เงินที่โอนมาทำบุญถึงยอดกฐินทุกคนนะคะไม่ต้องกลัว เมื่อเช้ากำลังถ่ายรูปครอบครัวอยู่ก็เหมือนมีเงินเด้งเข้ามาอีกนะคะเดี๋ยวต้องไปตามดูหรือถ้าใครส่งเข้ามาแล้วทักมาในไลน์ทักมาในเพจตอนนี้ด้วยก็ได้นะคะเพราะว่ากำลังวุ่นเลยให้ยายกินโอนตินเห็ดหลินจืออยู่นะคะทุกคนก็ อากาศดีมากที่นี่นะคะเหมือนสวนนิดหนึ่งเลยลมเย็นมาแล้วเมื่อคืนนอนหนาวกัน นะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ ลมหนาว ชื่นใจ อดไม่ได้ขอไลฟ์นิดนึงค่ะเดี๋ยวไปไลฟ์ต่อที่วัดนะคะก็ป้าเพนนะคะ มี โรงทานก็ครอบครัวแล้วกันเนาะป้าเพนบอกให้บอกนี้ ครอบครัวนะคะมีโรงทานไว้นะคะก็เป็นไอศครีมกะทิที่เขาชอบกินกันแล้วก็เป็นเจ้าภาพเครื่องเสียง นะคะ เดี๋ยวเขาจะเต้นด้วยทุกคนอาจจะเอาคลิปมาลงในนี้ดีกว่านี่มานี่หน่อยซิมานี่หน่อยซิสี่พี่น้องมาไลฟ์อยู่อ่ะออกมาให้หมดเลยมาแท็กแล้ว อากาศดีมาก
มือถือก็อยู่ไหน
ไม่ได้ถ่ายไปในบ้านนะลก นี่มาดูบ้านนอกบ้านนอก รองเท้าใช่ไหม
อันนี้อ่อน
นี่
ได้ไง
แดดแดดอ๋อ นี่คฤหาสน์เยดา อ่ะมาออกมาเลยจะถ่ายคลิปอยู่ นี่อามาสวัสดีอู้นี่หลานบักขุนแผนดาว TikTok ดาว TikTok ดาว TikTok อ่ะ ยายเพน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อ้าวนี่อากาศดีมาก มีความสุข นี่บ้านยายดาก็เจริญแล้วนี่ดูถนนหนทางนี่ ไหนไหนซ้อมเต้นยังไงเครื่องเสียง ไอ้ผมทำเพลงให้แม่หน่อยหมูเด้งหมูเด้ง อากาศดีจริงๆค่ะเช้านี้อนุโมทนาบุญด้วยพี่เอ เนาะจิตกุศลก็ได้รับหมดทุกคนค่ะ เนาะเพราะว่าคนไทยเนาะเราทำบุญกันเยอะมากช่วงนี้เนาะเป็นเดือนกฐินเนาะส่งใจมาก็ได้บุญแล้วค่ะ ดูคลิปนี้ก็ได้บุญแล้วค่ะ โอเค เอาพอประมาณเนาะ ต่างจังหวัดก็อากาศดี ตอนนี้ส่วนนิดหนึ่งน่าจะอากาศดีฝุดๆอ่ะ เพราะว่าตรงนั้นอากาศดีกว่าตรงนี้แน่นอนเก๋ว่านะ เพราะว่ามัน มีน้ำมีต้นไม้เยอะมาก
แม่จะหมวกมาแม่เลยหมวกเต็ม
แดดจะร้อนไหมเนี่ย โอ้อยากออกกล้องเหมือนกันสวัสดีครับก่อน อันนี้เด็กปั้นของป้าเก๋ <laughs> ดูแลยายชวดอย่างดีเลยทุกคน ไปนวด
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อ